สวัสดีครับผมโหรกรุงเก่า คลิปนี้ขอนำเสนอคำพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีนช่วงปลายปีระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคม สำหรับตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ มีดาวใหญ่ที่ย้ายราศีหนึ่งดวงคือดาวพฤหัส ย้ายจากราศีเมษเข้าสู่ราศีพฤษภในวันที่ สามสิบ เมษายน สำหรับดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีนตลอดปีนี้ ดาวราหูเจ้าเรือนวินาศกุมลัคนาซึ่งให้ผลร้ายแก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมาก แต่การที่ดาวเสาร์เจ้าเรือนลาภะและเจ้าเรือนวินาศโคจรสถิตภพวินาศมีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรทำให้ภพวินาศไม่อาจให้โทษด้านร้ายได้ จึงส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมาก แต่การที่ดาวราหูเป็นดาวแห่งการเปลี่ยนแปลงกุมลัคนา ส่งผลให้เกิดความเปลี่ยนแปลงแก่เจ้าชะตาดังนั้นเจ้าชะตาควรหาทางเปลี่ยนแปลงตนเองในทางที่ดี เช่นเปลี่ยนแปลงบุคลิกนิสัยเปลี่ยนแปลงการแต่งกายเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยเปลี่ยนแปลงห้องนอนเปลี่ยนแปลงสถานที่เที่ยวเตร่หาความสำราญและเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆที่เป็นปกติในชีวิตประจำวันให้ผิดแผกไปจากเดิมจะส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมากสำหรับดาวที่โคจรในจักรราศีช่วงต้นปี ระยะเดือนมกราคมถึงสิ้นเดือนเมษายน ดาวพฤหัสมีตำแหน่งดาวเป็นดาวราชาโชคและเป็นศูนยพาหะ ซึ่งให้คุณแก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมากด้านการเงินส่งผลให้ด้านตัวตนและจิตใจของเจ้าชะตามีความเบิกบานแจ่มใส และมีความสุขอย่างมากไปตลอดทั้งปี อีกทั้งดาวต่างๆที่โคจรในจักรราศีก็มีทิศทางและแนวโน้มที่ดีที่จะให้คุณแก่เจ้าชะตา สำหรับดาวที่โคจรในจักรราศีตามดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีนตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ จะส่งผลดีส่งผลร้ายอย่างไรเชิญรับฟังได้ดังคำพยากรณ์ดังต่อไปนี้ครับ เรื่องแรกเป็นเรื่องของการเงิน ดาวแห่งการเงินของชาวลัคนาราศีมีนคือดาวอังคาร สำหรับช่วงปลายปีระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคม ระยะต้นเดือนกันยายนถึงวันที่ สิบเก้า ตุลาคม ดาวอังคารดาวแห่งการเงินโคจรสถิตภพสหัชชะและภพพันธุ ช่วงที่ดาวอังคารโคจรสถิตภพพันธุมีตำแหน่งดาวเป็นดาวอุดมเกณฑ์ส่งผลให้ช่วงนี้ด้านการเงินยังทรงตัวอยู่อย่างต่อเนื่องจากช่วงกลางปี มิตรสหายญาติพ่อแม่พี่น้องจะสนับสนุนด้านการหาเงินเป็นอย่างดี ช่วงหลังวันที่ สิบเก้า ตุลาคมไปจนตลอดสิ้นเดือนธันวาคม รายได้ด้านการเงินช่วงนี้ชะลอตัวลงทั้งนี้เพราะดาวอังคารดาวแห่งการเงินมีตำแหน่งดาวเป็นดาวนิด แต่ก็ยังดีที่ดาวอังคารช่วงนี้มีตำแหน่งดาวเป็นดาวอุดมเกณฑ์โยกกับดาวพฤหัสที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวศูนยพาหะเป็นคู่สมพล และดาวอังคารยังตรีโกณกับดาวพุธเป็นคู่วาทะคู่วิชาการดังนั้นด้านการเงินช่วงนี้ถึงจะชะลอตัวลงแต่ก็ยังทรงตัวอยู่ได้และอยู่ในทิศทางที่ดีจนตลอดสิ้นเดือนธันวาคม สรุปด้านการเงินของชาวลัคนาราศีมีนช่วงปลายปีโดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของการงาน ดาวแห่งการงานของชาวลัคนาราศีมีนคือดาวพฤหัส สำหรับช่วงปลายปีระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคม ด้านการงานจะเจริญรุ่งเรืองและพัฒนาก้าวหน้า และส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาอย่างต่อเนื่อง สำหรับด้านการงานของชาวลัคนาราศีมีนตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ วางใจได้ครับด้านการงานตลอดทั้งปีดีอย่างมากๆโชคลาภด้านการงานมักจะมีอยู่เสมอๆจะลงทุนทำธุรกิจด้านใดๆก็จะประสบผลสำเร็จ สรุปด้านการงานของชาวลัคนาราศีมีนช่วงปลายปีระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคม โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องคู่ครองความรัก ดาวแห่งคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีมีนคือดาวพุธสำหรับช่วงปลายปีระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคม ระยะต้นเดือนกันยายนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนดาวแห่งความรักมีเกณฑ์ที่ดีคนโสดจะได้พบรักเป็นความรักที่ยั่งยืนและเป็นรักแท้ที่แน่นอนซื่อสัตย์จริงใจต่อกันถึงจะยากดีมีจนก็ไม่เป็นอุปสรรคขัดขวางนับว่าเป็นคู่สร้างคู่สมมาแต่ปางก่อนหรือเป็นคู่แท้คู่บุพเพสันนิวาสถ้าได้แต่งงานชีวิตรักและครอบครัวจะมีความสุขความเจริญทั้งฐานะความเป็นอยู่และด้านอาชีพการงาน สำหรับชาวลัคนาราศีมีนที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ดีอีกช่วงหนึ่งครับด้านความรักจะสดใสหวานชื่นซื่อสัตย์จริงใจต่อกันและดำเนินชีวิตรักและครอบครัวอย่างราบรื่นและปลองดองกันเป็นอย่างดี ระยะหลังวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม ผ่านเดือนตุลาคมพฤศจิกายนจนถึงสิ้นเดือนธันวาคม ดาวแห่งความรักอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแต่ด้านคนโสดเกณฑ์แห่งความรักยังไม่มีครับสำหรับชาวลัคนาราศีมีนที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วชีวิตรักช่วงปลายปีนี้ด้านคู่ครองความรักจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีส่งผลให้มีความสุขสดชื่นดำเนินชีวิตรักและครอบครัวอย่างราบรื่นสภาวะด้านคู่ครองความรักยังส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาอย่างต่อเนื่องไปจนตลอดสิ้นเดือนธันวาคม สรุปด้านคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีมีนช่วงปลายปี ระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคม โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของโชคลาภ ดาวแห่งโชคลาภของชาวลัคนาราศีมีนคือดาวเสาร์ สำหรับช่วงปลายปีระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคม ระยะเดือนกันยายนช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบเจ็ดกันยายนช่วงนี้จะมีโชคลาภด้านชื่อเสียงเกียรติยศและด้านตำแหน่งหน้าที่การงาน คู่ครองคนรักจะนำโชคมาให้ อีกทั้งศัตรูคู่แข่งด้านธุรกิจต่างๆจะกลับกลายมาเป็นมิตรทำให้เกิดโชคลาภใหญ่ทั้งด้านการเงินและด้านการงานอย่างไม่คาดคิดสภาวะด้านโชคลาภช่วงปลายปียังคงส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาอย่างต่อเนื่อง สรุปด้านโชคลาภของชาวลัคนาราศีมีนช่วงปลายปีระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคม โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของทิศและตัวเลขสิริมงคลเสริมดวงชะตา ทิศที่เป็นสิริมงคลเสริมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีนคือทิศประจำตัวคือทิศตะวันออกเฉียงใต้ตอนบนค่อนไปทางทิศตะวันออก ทิศแห่งการเงินคือทิศตะวันออกทิศแห่งการงานคือทิศตะวันตกเฉียงใต้ตอนล่างฝั่งทะเลอันดามัน ทิศแห่งความเจริญรุ่งเรืองคือทิศตะวันตกเฉียงใต้ตอนบนทิศแห่งโชคลาภคือทิศใต้ สำหรับการคำนวณหาทิศให้ใช้ที่อยู่ปัจจุบันเป็นศูนย์กลางและคำนวณหาทิศสิริมงคลดังกล่าวไว้เบื้องต้น สำหรับทิศต่างๆที่กล่าวไว้นี้เอาไว้ใช้สำหรับการดำเนินชีวิตและประกอบกิจการต่างๆประจำวัน ที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวไปประกอบธุรกิจด้านต่างๆหันหัวนอนไปทางทิศสิริมงคลจะเดินทางออกจากบ้านซื้อบ้านใหม่เลือกดูที่หันหน้าบ้านไปทางทิศสิริมงคล จอดรถหันหัวรถไปในทิศทางที่ดีโต๊ะทำงานตั้งโต๊ะหันหน้าไปทางทิศสิริมงคล ติดต่อธุรกิจเลือกเก้าอี้นั่งในทิศที่ดีทิศที่กล่าวไว้นี้เป็นทิศที่เป็นสิริมงคลเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้นของชาวลัคนาราศีมีนครับ สำหรับตัวเลขสิริมงคลเสริมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีนคือ เลขห้าเลขประจำตัวตน เลขสามเลขแห่งการเงิน เลขห้าเลขแห่งการงาน เลขเจ็ดเลขแห่งโชคลาภ สำหรับตัวเลขเหล่านี้เอาไว้ใช้ในการสร้างเสริมดวงชะตาให้เกิดสิริมงคลแก่การดำเนินชีวิตประจำวัน ใช้ในการสวดมนต์กี่จบ ปักธูปบูชาพระกี่ดอก ใช้กับเบอร์โทรศัพท์ ทะเบียนรถ บัตร เอ ที เอ็ม และกิจกรรมต่างๆที่มีตัวเลขเข้ามาเกี่ยวข้อง ให้มีตัวเลขเหล่านี้ปะปนไว้บ้าง สำหรับการจุดธูปบูชาพระมีดังนี้ครับ เลขห้าเลขแห่งการงาน ปักธูปสิบเก้าดอก บูชาพระพุทธรูปปางตรัสรู้หรือปางสมาธิ เลขสามเลขแห่งการเงินปักธูปแปดดอก บูชาพระพุทธรูปปางไสยาสน์ เลขเจ็ดเลขแห่งโชคลาภปักธูปสิบดอก บูชาพระพุทธรูปปางนาคปรก จะอธิษฐานขอพรสิ่งใดตามความประสงค์ จะสร้างความเป็นสิริมงคลและเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้นครับ ท้ายสุดก่อนจบคลิปนี้ ผมโหรกรุงเก่า ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงในสากลโลก จงดลบันดาลให้ชาวลัคนาราศีมีนทุกๆท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญ ดำเนินชีวิตรักและครอบครัวอย่างราบรื่น ให้พบแต่ความโชคดีในทุกๆด้าน คิดสิ่งใดขอให้ได้ดังใจหวัง รอดพ้นพยันตรายจากสิ่งเลวร้ายทั้งปวง มีความสุขความเจริญตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับ ขอบคุณครับ โชคดีตลอดปีนี้ครับ สวัสดีครับ